คันซังกัน มาพ้อกันก็มาสิอยากคุยกัน ถามก็บ่ถามตั๊ว คันฮักกันมึงติล่ะ คันแพงกัน เคยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ฮักแพงแบ่งปันกันมา อยู่บ้านไกลปานใดก็มาพ้อกัน โดนแม่นแท้แฮงมาพ้อกันโดน มันจับแขนจับไม้จับมือ โอ้ย แต่แม่นคึดฮอดสันตั๊ว เป็นจั่งใดผู้นั้นผู้นี้ อยู่ดีสำบายบ่ ถามเท่ากัน คุยกันเบิดมื้อเบิดเว็นก็บ่จบเด้หั่นน่ะ แม่นอยู่บ่พี่น้อง ได้เว้าแล้วก็อยากเว้าอีก เว้านำกันนั่น คันสิหนีจากกันก็ยังอยากเว้านำกันอยู่หั่นล่ะ แม่นหยัง เพราะความฮัก เพราะความแพง เพราะความเอื้อเฟื้อ เพราะความเผื่อแผ่ เพราะความสุขมันเกิดขึ้นในใจทั้งสองฝ่าย เพราะความสุขมันเกิดขึ้น เมื่อความสุขมันเกิดขึ้น เห็นกันก็มีแต่ความสำบายใจ สำบายใจ โดยเฉพาะแล้วเฮาบ่คิดร้ายต่อบุคคลอื่นนี่ เฮาไปไสก็บ่มีไผคิดร้ายต่อเฮา บ่แต่ว่ามนุษย์พี่น้อง บ่ว่าตั้งแต่มนุษย์ ถ้าเฮาบ่จิตเฮาบ่ประทุษร้ายต่อผู้ใดนี่ บ่ว่าแต่มนุษย์ ถ้าเฮามีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ฮักแพงแบ่งปัน ไปไสก็จิตใจเฮาก็สบายสบาย มีจิตเป็นเมตตา มีจิตเป็นเมตตา บ่ว่าแต่มนุษย์ฮัก แม้แต่ผีเขายังฮัก <laughs> ผีเขาก็ยังฮักนะ เป็นหยังเขายังฮัก เพราะจิตเฮามันบ่ไปเบียดเบียนเขา หรือว่าความคิดของเฮามันบ่ไปเบียดเบียนเขา ไปไสเขาก็บ่ซังเฮานะ ไปไสเขาก็บ่เบียดเบียนเฮา พอเฮาไปเฮาก็ไปอยู่กับพ่อเฮา อยู่ต่างหาก แล้วจิตเฮาก็บ่ไปข่มเหง บ่ไปเบียดเบียนเขา เฮามีแต่เมตตา ผีเขาก็เลยบ่เดือดร้อน เมื่อเขาบ่เดือดร้อน เขาก็ฮัก เห็นบ่ เมื่อเขาบ่เดือดร้อน เขาก็ฮัก ไปนอนอยู่ฮ่มใดก็ซ่าง ไปนอนอยู่โพนใดก็ตาม ไปนอนอยู่หม่องใดก็ซ่าง ไปอยู่ไสก็ซ่าง เขาบ่ซังเฮา เพราะหยัง เฮาบ่ซังเขานะ แต่ถ้าจิตมันมีอคติ จิตมันมีปฏิฆะต่อสรรพสิ่งทั้งหลาย ไปมีแต่สิข่มเขา มีแต่สิเบียดเบียนเขานะ เมื่อเขาได้รับความเดือดร้อน เขาก็เบียดเบียนตอบนะ เป็นจั่งซั้นเด้พี่น้อง บ่ว่าแต่ผีบัดนี้ เทวดาก็ฮัก เทวดาเป็นหยังจั่งฮัก เพราะว่าจิตที่มีเมตตา มันเฮ็ดให้สรรพสัตว์ทั้งหลายมีความสุข เพราะบ่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน นะ เพราะบ่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน เทวดาเขาก็ได้รับความสุขได้รับเมตตา เพราะฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ภิกษุสิไปอยู่หม่องใด เพิ่นก็สิสอนให้ว่าคันสิไปอยู่หม่องจังซี่ มันเป็นจังซี่จังซี่ คันมันได้รับความลำบาก ก็ให้พากันแผ่เมตตา คือสมัยหนึ่งภิกษุ 60 รูป ไปจำพรรษาอยู่ในลาวป่าที่มีพวกอมนุษย์ทั้งหลาย หรือว่ามีพวกผี คันภาษาบ้านเฮาว่า ผีภูมิเจ้าที่ ผีป่าผีดงอยู่ในประเทศอันนั้น หลาย ภิกษุไปก็บ่ฮู้จักว่ามีผีอยู่เนาะ ก็พากันไปปลุกกระท่อม พอได้พักยามฤดูฝน พอได้เดินจงกรมยามกลางเว็นยามกลางคืน ไปเพิ่นก็บ่ทันได้ฮู้จักว่าสิเฮ็ดแนวใด ไปฮอดเพิ่นก็พากันอยู่ พวกภูมิเจ้าที่เหล่านั้น เขาก็อยู่นำรุกขะต้นไม้มั่ง อยู่นำมันนี่มั่ง เขาก็คิดว่า โอ้ย พระคุณเจ้าคือสิบ่อยู่ดนดอก จักหน่อยมันก็สิหนี เขาก็ลงมาอยู่ภาคพื้น ลงมาอยู่ภาคพื้นแล้ว อยู่ไปอยู่มาพระคุณเจ้าเลยเฮ็ดกระต๊อบขึ้น โอ้ย พระม่วนนี่คือเฮ็ดกระต๊อบน้อบัดนี้ <laughs> สิบ่หนีบ่ พระว่า ก็ซ้อมเบิ่งอยู่ เอาไปเอามาพระแล้วอยู่จำพรรษาบัด เอ้า บ่อยู่บัดน่ะ เฮาคันเฮาบ่ได้อยู่ในวิมาน ขึ้นไปอยู่วิมานเทิงๆ บ่ได้ เฮาก็สิพาลูกน้อยมานั่งเปียกฝน หรือว่ามานั่งอยู่ขี้เปียจังซี่ ก็ลำบากนะ เขาก็ลำบากที่นี่ ที่นี่เมื่อเขาลำบาก เขาก็เลยแสดงตน แสดงตนโดยอาการหลอก คันบ้านเฮาว่าผีหลอก เฮ็ดเป็นคนหัวขาดให้เห็นบ้าง เฮ็ดเป็นซากสัตว์เน่าบ้าง เฮ็ดเป็นนั่นเป็นนี่ให้เห็นบ้าง ภิกษุเห็นแล้วก็ตื่นท้วงกันบ้านเฮาว่า ตกอกตกใจว่า โอ้ย ว่าซั่น บางมื้อคืนนี่เดินจงกรมอยู่เลยเห็นคนหัวขาดมาย่างนำที่เดินจงกรม หรือว่าเห็นคนหัวขาดย่างผ่านไปอ้อมไปอ้อมมา เห็นนั่นเห็นนี่ต่างรูปก็ต่างเห็น จนได้รับความลำบาก พากันหนีจากหม่องหั้นไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเพิ่นก็เลยบอกว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ว่าซั่น โอ้ย ว่าซั่น เฮาตถาคตก็ลืมว่า ลืมมอบอาวุธให้ก่อนสิไปอยู่ป่า เพราะฉะนั้นจากนี้ไปพวกเธอกลับไปอยู่หม่องเก่าเด้อ ก่อนสิเข้าไปอยู่หม่องหั้นก็พากันสาธยายเมตตา คือกรณียเมตตสูตรเด้อ ให้สาธยายเข้าไปแต่ตีนป่าพี้ละ สาธยายกันเป็นหมู่เข้าไปเลย เดี๋ยวเทวดาเขาได้รับความเมตตา เขาก็สิให้ความสะดวกสบายดอกว่าซั่น ภิกษุได้รับคำสอนจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็พากันกลับไปหม่องเก่า กลับไปแล้วพ่อไปฮอดเล่าป่ากับพากันสวดกรณียมาตกุสเลนยันตังสันตังปะทังอภิสเมจสาโกโอโจจตุโจจตุวโจจาสมุตุอนัตติมา นี่เป็นต้น สวดสาธยายกรณียเมตสูตรเป็นหมู่เป็นคณะ พ่อภิกษุทั้งหลายสาธยายกรณียเมตสูตรเข้าไปอยู่ในป่านั้นก็พากันสาธยายทุกมื้อทุกมื้อ ทุกเวลานะ ทำการสาธยาย ขันบ้านเฮาว่า3 มื้อละ3 รอบ4 รอบนะ แล้วก็พากันเดินจงกรมนั่งภาวนา เราเทวดาทั้งหลายเขาได้รับความเมตตาจากพระคุณเจ้า จิตของภิกษุก็ มีเมตตาขึ้นเพราะสาธยายกรณียเมตสูตร บารมีหรือว่าอานุภาพแห่งเมตตามันก็แผ่ความ เย็นและเยือก ไปถึงพวกเรา อมนุษย์ทั้งหลายที่อยู่ในละแวกป่านั้น ให้เขาได้รับความสุขสงบร่มเย็นบ่เบียดเบียนเขา เขาก็เลยอยู่ด้วยความผาสุกเมื่อเขาอยู่ด้วยความผาสุก เขาก็เลยเอื้ออำนวยประโยชน์ให้แก่ภิกษุทั้งหลายได้เจริญสมณธรรม ตลอดกาลพรรษา อันนี้นะญาติโยมทั้งหลายเฮาอยู่ไสก็ตามให้มีความหัก มีความเอื้อเฟื้อมีความเผื่อแผ่ มีเมตตาต่อกัน บ่ว่าเฮาสิอยู่บ้านอยู่เฮือนอยู่ไร่อยู่นาอยู่ฮั้วอยู่สวน หรือไปอยู่หม่องใด หม่องใดก็ตามพระพุทธเจ้าเพิ่นให้เป็นผู้มีเมตตา คือกันกับพระมหากษัตริย์ของเฮาเพิ่นเป็นผู้มีเมตตา นี่เมตตาต่อประสบนิกร ให้อนุญาตให้ประสบนิกรนี่ อยู่ในขอบเขตขันธสีมา ตั้งแต่โดนมาแต่ปู่ทวดย่าทวดของเฮาเพิ่นมา จนฮอดหมู่เฮา เฮาก็ได้ใช้ประโยชน์ในขอบเขตขันธสีมา แผ่นดินของพระมหากษัตริย์ อยู่นำกันมาด้วยความหักความแพงด้วยความสามัคคี กันมาโดยตลอดอันนี้ถือว่าเฮาปฏิบัติในหลักธรรมเลยพี่น้อง ได้ปฏิบัติในหลักธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือความสามัคคี เมื่อเฮาได้มีความสามัคคีแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเฮาสิดำเนินหยังก็ตาม เฮ็ดหยังก็สร้างเช่นเฮาสิพัฒนาหมู่บ้านพี่น้องในหมู่บ้านก็มีความสามัคคี พัฒนาตำบลพี่น้องในตำบลก็มีความสามัคคี พัฒนาอำเภอพี่น้องในอำเภอก็มีความสามัคคี พัฒนา จังหวัด พี่น้องในจังหวัดก็มีความสามัคคี เห็นพ้องต้องกันในสิ่งที่มันดีมันงามแล้วก็ซอยกันคนละไม้คนละมือ ซอยกันคนละไม้คนละมือ อย่างเช่น ถนนหนทางหม่องใดมันแคบ ถ้าพอสิให้ได้ขยายออกได้ก็ยกให้เพื่อเป็นการพัฒนา เห็นบ่ ถนนหม่องนี้มันน้อย อย่างเช่นถนนน้อย อยากให้มันใหญ่กว่านี้ ที่ข่อยไปนี่มานี่ข่อยยกให้ ยกให้เฮ็ดโลดนะ เหลือเท่าใดก็สร้างมันนะที อันนี้คือว่าเป็นความสามัคคี เป็นความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปัน ให้ซึ่งกันและกันเพื่อการพัฒนา นะ อันนี้ เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ได้รับความสุขทางด้านจิตใจ นะ คือกันกับพี่น้องบ้านเฮา มีความสามัคคี พี่น้องอำเภอเฮามีความสามัคคี อย่างเช่นมาอยู่วัดเก่า มาสร้างวัดเก่า นะ พี่น้องก็มีความสามัคคี มีความสามัคคีมาซอยกัน ซอยกันคนละไม้ละมือ บางคนก็มาซอยแฮงแหน่ บางคนก็มาซอยจตุปัจจัย ซอยให้กำลังใจ บ่มีหยังก็มาซอยให้กำลังใจ นะ ตั้งแต่สมัยมาอยู่ใหม่ๆก็บ่มีหรอก โรงครัวใหญ่ปานนี้ แม่นอยู่บ่ ผู้ใดจื่อได้แน่ โรงครัวมีเสาจักต้นเอา มีเตาฟืนอยู่อันหนึ่ง มีเสาสี่ต้น มุงหลังคาตอบขอบไว้ แม่ใหญ่ไว้มาขั่ว เอามาผัดอัน มาผัดบักบวบ ยังจื่อได้อยู่บ่ แม่ใหญ่ไว้ ใส่เตาฟืนแม่นบ่ สมัยตะกี้ปลูกบักบวบอยู่หน้าโบสถ์มุงหญ้าหั่น บักบวบแม่ใหญ่ไว้เอามาปลูกก็หน่วยยาวๆเลย เกือบพอวา เก็บหน่วยหนึ่งได้เป็นกระทะพุ้นนะ บักบวบยังมันหน่วยยาวโพด <laughs> ยายไว้จื่อได้บ่ล่ะ แต่สมัยเก่าๆ โรงครัวเฮาก็เสาสี่ต้นหนึ่งได้ น้อยๆ เอาเจาะอยู่ อยู่ไปอยู่มาพ่อใหญ่กันหาบอกว่า โอ้ย ผู้ข้าสิเป็นเจ้าภาพให้ดอก เฮ็ดโรงครัวว่าซั่น เกาเสามาให้เห็นบ่นี่ เสาสี่เหลี่ยมม้วนไม่ออกนั่งอยู่ข้างๆ นี่ เสาลุงจิตก่อสร้างเลยหั่นน่ะ ยังอยู่ฮอดซุมื้อนี่ หลวงตาเพิ่นเสียดาย เพิ่นว่า โอ้ย เสียดาย คันสิทุบถิ่มก็เสียดาย มันยังดีอยู่ว่า จักปีแล้วพี่น้อง เฮ็ดมานี่จักปีแล้ว 30 ปีแล้วเด้ หั่นเสาน่ะ ก็ยังอ่องต่องอยู่เด้ เนี่ย เห็นบ่นี่ คือความสามัคคี ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันนะ คันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็มีความสามัคคีแล้ว อยู่จั่งใดก็มีความสุขพี่น้อง ทุกข์ก็พอหม่นลี้อยู่ เพิ่นว่า ทุกข์บ่มีเสื้อผ้า ฝาเฮือนดีพอลี้อยู่ เพิ่นว่า แม่นอยู่บ่ <laughs> ทุกข์บ่มีข้าวอยู่ท้อง นอนลี้อยู่บ่เป็น เพิ่นว่า โบราณเพิ่นเว้าเด้ แม่นบ่ แต่ว่าพวกเฮาทั้งหลายอยู่นำกันนี่ แม่นทุกข์ก็แบ่งกันกินนะ แบ่งกัน คือสมัยแต่ก่อน สมัยแต่ก่อนนาหลายหลายได้แม่นบ่ นาหลายแต่ไปเฮ็ดนาบ่ได้หลาย เป็นหยังบ่หนึ่งมันเป็นป่าอยู่ <laughs> มันเศร้าบ่ทันแล้วว่าซั่น ลูกเพิ่นแฮงหลายแม่นบ่สมัยก่อน ลูกเก้าคน 10 คน เพิ่นเฮ็ดจั่งใด เพิ่นก็ปันกันกินนะพี่น้อง ปันกันกิน แม่ป้าพ่อลุง พี่น้อง อันผู้ใดบ่พออยู่พอกินก็ยืมกัน ยืมกัน ยืมกันแล้วยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนาได้ข้าวได้น้ำก็จั่งมาคืน ยืมบ่มีดอกมีเบี้ยแม่นบ่พ่อใหญ่มุก บ่มีดอกมีเบี้ยเลยแม่นบ่แต่กี้ บ่ได้ว่าตาออกตาได้แม่นบ่ เอาไปเท่าใดก็มาคืนเท่านั้น เพราะหยัง เพราะความเอื้อเฟื้อ เพราะนั้นโบราณเพิ่นจั่งฮักกันเด้พี่น้อง เพิ่นจั่งฮักกันเนาะ เพราะนั้นเฮามารุ่นหลังๆ แล้ว ก็ให้ความฮัก ความแพง ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มันยังคงมีคือเก่า คือบรรพบุรุษของเฮาเพิ่นเคยเฮ็ด เพิ่นเคยทำ เพิ่นเคยปฏิบัติมา เพิ่นยังอยู่นำกันมาด้วยความผาสุก มาจนฮอดลูกฮอดหลาน แล้วมื้อนี้ก็เป็นมื้อสำคัญ เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าเกล้าอยู่หัว วชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 ผู้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ ให้พวกเฮาได้อยู่ใต้ฮ่มบารมี หรือว่าอยู่ในขอบเขตขัณฑสีมาของเพิ่นด้วยความผาสุก เพราะนั้นพวกเฮาก็ต้องเป็นพสกนิกรที่ดี เฮาจึงมาทำบุญแล้วก็ระลึกถึงคุณ เรียกว่าเป็นผู้มีความกตัญญูกตเวที กตัญญูกตเวทีต่อพระมหากษัตริย์ กตัญญูกตเวทีต่อแผ่นดินที่เราได้อาศัยประกอบสัมมาชีพ ทำมาหากินเลี้ยงชีพ พอได้สร้างความเจริญให้แก่สถานที่นั้นๆ และพอเป็นที่ได้ยังอัตภาพให้เป็นไป และเพื่อดำเนินปฏิปทา คือการประพฤติปฏิบัติ ได้มีโอกาสได้ให้ทาน ได้มีโอกาสได้รักษาศีล ได้มีโอกาสได้เจริญภาวนา คือพวกเฮาทั้งหลายได้อยู่กันมา แล้วในที่สุดหากว่าเฮามีความฮักความแพงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันแบ่งปันกันอยู่จั่งซี้ โอกาสที่เฮาสิให้ทานก็มี โอกาสที่เฮาสิรักษาศีลก็มี โอกาสที่เฮาสิเจริญภาวนาก็มี เมื่อมีโอกาสให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา เฮาก็มีโอกาสได้สร้างบารมีให้เพิ่มยิ่งๆ ขึ้นไป ในที่สุดเฮาท่องเที่ยวในวัฏสงสาร ด้วยความฮักความแพงความเอื้อเฟื้อความเผื่อแผ่ความแบ่งปันซึ่งกันและกัน อยู่นำกันด้วยความผาสุก ได้มีโอกาสให้ทานร่วมกัน รักษาศีลร่วมกัน ได้เจริญภาวนาร่วมกัน โอกาสที่พวกเฮาทั้งหลายจะพ้นจากความทุกข์ก็มี หลายขึ้นเท่านั้น หรือว่าบางท่านบางคนอาจจะได้พ้นทุกข์ในวัฏสงสารในปัจจุบันชาตินี้ก็ได้ ถ้าหากว่ายังบ่ทันได้พ้นทุกข์ เฮาก็ยังมีเสบียง มีปฏิปทา ติดสอยห้อยตามดวงจิตของเฮาไปทุกภพทุกชาติ ในที่สุดเฮาก็สิมีโอกาสได้บรรลุมรรคผลนิพพาน เว้าไปเว้ามาบ่ทันดนทันนาน ครูบาอาจารย์มิดอ้อยซ้อยฮอดบ่ติงซ้อน แสดงว่าเพิ่นฉันแล้วแล้ว กะสิเซาซะเด้ เว้ามาถึงความสามัคคี ถึงความกตัญญูกตเวที ต่อแผ่นดิน ต่อชาติ ต่อบ้าน ต่อเมือง ก็ให้เฮาสร้างคุณงามความดีต่อไป เป็นประสบนิกรที่ดีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวต่อไป เป็นพุทธบริษัทดีๆ ของพระศาสนาต่อไป โดยเฉพาะแล้วเฮาเป็นผู้เกิดในปฏิรูปประเทศสวาโส เกิดในถิ่นอันอุดมไปด้วยพระศาสนา มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เป็นผู้พาดำเนินปฏิปทา ในการให้ทาน ในการรักษาศีล ในการเจริญภาวนา ในการสร้างคุณงามความดี ในการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันและกันนะ มาพวกเฮาก็ให้ทำจิตไว้ และก็ดำเนินปฏิปทาต่อ และก็ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องได้ทราบว่า เมื่อวันที่ 30 โครงการออกเยี่ยมผู้ป่วย หรือว่าออกเยี่ยมผู้เฒ่า ผู้ป่วยติดเตียง ที่พระเดชพระคุณหลวงตาได้พาเฮ็ดพาทำมา ก็สิดำเนินการหรือออกเยี่ยมผู้ป่วยเมื่อวันที่ 30 ที่ฮอดนี่เด้อ หลวงตาเพิ่นได้ปรึกษาหารือกับท่านกำนันแล้วเป็นที่เรียบร้อย ก็สิพากันออกไปเยี่ยมพี่น้อง กับพวกทางหน่วยงานสาธารณสุขตำบล กับหน่วยงานองค์การบริหารตำบล และก็ญาติพี่น้องบ้านเฮาผู้ใดบ่ยากบ่ซา สิไปร่วมกันก็ไป สิเพิ่นสิมีหยังไปต้อนพี่ต้อนน้อง ก็ไปนำกันก็ได้ บ่เป็นหยัง บ้านก็ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องได้ทราบ ท้ายที่สุดนี้ด้วยอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย คุณบุญ คุณศีล คุณทาน คุณภาวนา คุณงามความดี บารมีทั้งหลายทั้งปวงของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่ได้บำเพ็ญมาแล้วก็ดี บุญกุศลบารมีที่ญาติโยมทั้งหลายได้บำเพ็ญมาแล้วก็ดี ขอจงร่วมกันเป็นตบะ เป็นเดชะ เป็นพลวปัจจัย อำนวยอวยชัยให้ญาติโยมสาธุชนทุกท่านทุกคนที่มาแล้วก็ดี บ่ได้มาก็ดี อยู่ในสถานที่แห่งใดก็ดี ขอจงมีแต่ความสุข ความเจริญ ความสงบร่มเย็นในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีโอกาสได้ให้ทาน ได้รักษาศีล ได้เจริญภาวนา เข้าถึงฝั่งคือพระนิพพานด้วยกันจงทุกท่านทุกคนเทอญ